อดีตนักร้องยุค เก้าสิบ ถือฤกษ์ทำพิธีเข้าบ้านใหม่หลังสร้างคฤหาสน์สุดหรู เก้าสิบ ล้าน หายหน้าไปนานจนแฟนๆ อดคิดถึงไม่ได้จริงๆสำหรับเอิญจิรวรรณเตชะรูวิจิตรหรือเอิญ ณัชชา ชัยรุ่งเรืองนักร้องดังแห่งยุค เก้าสิบ จากค่าย อาร์ เอส ที่หลังแต่งงานสามีรับดวงฤทธิ์ และผันตัวไปทำหน้าที่คุณภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มที่ให้กับสามีและลูกชายทั้งสองคน พร้อมดูแลกิจการของที่บ้าน ล่าสุดเอิญจิรวรรณ อดีตนักร้องในยุค เก้าสิบ ถือฤกษ์วันมงคลวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกหก ทำพิธีอัญเชิญ พระพุทธรูปเจ้าเตาไฟและไหว้เจ้าถี่เพื่อความเป็นสิริมงคลหลังคฤหาสน์สุดหรูราคา เก้าสิบ ล้านบาท สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โดยมีแฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชมและแสดงความยินดีกับเอิญเป็นจำนวนมาก โดยบอกว่าบ้านสวยมากอลังการสุด ยินดีกับคุณเอิญด้วยมากๆ